ขึ้นเครื่องบินแล้วมาโดดร่มลง ที่เมืองไทยฮะ จะค่อยทยอยมาแล้วโดดร่มลงเมืองไทยเพื่อ ต่อสู้กับญี่ปุ่น นะครับปรากฏว่า ท่านบอกข่าววิทยุเช้าวันนั้นน่ะ บอกว่าญี่ปุ่นยอมแพ้สงคราม เพราะโดนระเบิดนิวเคลียร์ไปที่ฮิโรชิมากับนางาซากิ นะครับคือท่านพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ว่าท่านเกี่ยวกับนิวเคลียร์ยังไง ท่านบอกว่าถ้าเกิดไม่มี ตรงนี้นะฮะเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น ท่านไม่รู้จะมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้หรือเปล่า เพราะท่านเป็นเป็นคือต้องโดดร่มลงมาใช่ไหมต้องไปต่อสู้กับญี่ปุ่นก็ไม่ทราบจะได้มาอยู่ถึงทุกวันนี้หรือไม่อะไรอย่างนี้นะโอ้คนก็ฟังกันเงียบเลยนะฮะปกติเวลา พิธีเปิดก็จะมีการคุยกัน เป็นคู่ๆ <laughs> นะฮะคือท่านก็พยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ให้นะฮะตอนนี้ท่านก็ จะอายุใกล้ๆร้อยหนึ่งแล้วนะครับ นะครับไอ้ส่วนที่เป็นความรู้เบื้องต้นน่ะกับข้อมูลเบื้องต้น ก็ขอตรงนี้นะครับถ้าใครจะถามอะไรตรงนี้ก่อนก็ก็ได้นะครับ แล้วถัดไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตามชื่อเรื่องที่ให้ผมมาบรรยาย เรายังมีเวลาเพราะว่านี่สิบโมงยังไม่ครึ่งเลย นะครับ จะได้ เปลี่ยนเรื่องไป นะครับท่านอาจารย์แนะนำว่าเบรกตอนนี้เลยก็ได้ครับ นะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเข้าเรื่องแล้วตอนนี้นะเรื่องใกล้ตัวเราทั้งสิ้นนะครับ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีเบรกข้างนอกเป็นอ่าโอวัลตินกาแฟเดี๋ยวช่วยตัวเองในการรินน้ำนะคะแล้วก็หยิบขนมได้เลยนะคะทีนี้เอ่อคงคงไม่อยากจะเสียเวลามากเอ่อเราคงสัก สิบ สิบนาทีพอไหมคะสิบโมงสี่สิบเข้ามาเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะได้มาคุยกับอาจารย์นเรศต่อนะคะโอเคค่ะเชิญค่ะ
แต่ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ห้องนี้นะครับวันจันทร์ จันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับจันทร์ที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับแปดโมงครึ่งถึงเที่ยงเนี่ย ก็จะมีการบรรยายนะครับ ฟรีเหมือนกันนะครับเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และการจัดการกากกัมมันตรังสี นะครับเรา เชิญผู้เชี่ยวชาญญี่ปุ่นมาหนึ่งท่านนะฮะ มาบรรยายเกี่ยวกับวิธีการ จัดการกากกัมมันตรังสีที่เกิดจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ แล้วก็จะมี ผู้อำนวยการ สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติมาบรรยายเรื่องโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของประเทศไทย นะครับในวันจันทร์ในช่วงเช้านะครับถ้าท่านที่สนใจก็เชิญ อาจจะลงชื่อไว้เลยก็ได้หรือว่าจะเข้ามาฟังที่นี่นะครับวันจันทร์นะครับแปดโมงครึ่งถึงเที่ยงนะครับ แล้วด้านนอกเนี่ยนะครับ ในในช่วงอาจจะตอนบ่ายหรือตอนเที่ยงนะครับที่ท่านอาจจะ ทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เรามีโต๊ะของสมาคมนิวเคลียร์แห่งประเทศไทยนะครับ รับสมัครสมาชิก นะครับแล้วสมาชิกเนี่ยก็จะแบ่งเป็นถ้าเป็นนักเรียน นิสิตนักศึกษานะครับเราเรียกประเภทสมทบ ปีละห้าสิบบาท นะครับแต่ว่า สิ่งที่เราจะได้คือข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียร์ของประเทศและก็ของโลกนะครับที่จะเป็นข่าวสารส่งไป รวมทั้งเอกสารวิชาการ นะครับซึ่งท่านที่สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ก็จะได้เอกสารวิชาการ บางส่วนไปหมายถึงที่ที่ที่พิมพ์ไปแล้วนะฮะแล้วในอนาคตนะครับก็หนึ่งปีห้าสิบบาท ค่าหนังสือ แต่ละเล่มผมว่าราคาเข้าไปหลายสิบบาทแล้วนะครับ นะครับรวมทั้งหมดค่าหนังสือก็เป็นร้อยแล้วนะครับนั้นก็จะคุ้มค่านะส่วนท่านที่เป็นประชาชนทั่วไปนะครับที่ทำงานแล้วก็จะเป็นปีละหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเป็นตลอดชีพก็ หนึ่งพัน บาทนะครับก็ท่านที่สนใจก็เชิญเป็นสมาชิกของสมาคมได้นะครับ ผมเองก็เป็นอุปนายกของสมาคมอยู่นะครับ เราก็เข้าเรื่องแล้วตอนนี้เข้าเรื่องแล้ว
อืม
เมื่อกี้ผมเอาเครื่องวัดของผมเนี่ยนะฮะไปเดินที่นักเรียน <laughs> นะฮะมันก็ร้องแบบนี้ครับ
อืมอืม อืมอืม
เครื่องวัดตรงนี้นะตอนนี้ผมมีหัววัดอยู่สองหัวนะฮะ ไอหัวนี้ก็มีมีชื่อเรียกซึ่งเดี๋ยวก็มีคำถามเดี๋ยวตอนบ่าย พวกนั้นเขาจะให้ถามคำถามว่าหัววัดนี้ชื่ออะไรถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวเขามี แนะให้ว่ามันเป็นอะไรนะตอนนี้ผมใช้หัววัดตัวล่างเนี่ย วัดรังสีแกมมาอยู่ ดังตลอดเลยครับเห็นไหมรังสีมาจากทุกที่เลยครับไม่ใช่มาจากผมผมถอยห่างๆก็ได้ ดังเหมือนเดิมนะครับ รังสีแกมมาเนี่ยแต่ผมยกไปยกมาเนี่ยมัน รู้ไหมฮะมาจากไหน มาจากทั้งหมดนะครับข้างหน้าข้างหลังผมข้างบนข้างล่างอะไรนะฮะ มาจากธรรมชาติ นะครับมาจากตัวเรานะครับท่านผมจะ กำหนดตำแหน่งไม่ได้มันมาจากไหนแน่ นะครับเพราะรังสีแกมมามาจาก ทุกทิศทาง นะครับแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเดินไปที่ บางตัวมันแรงพอสมควรนะฮะ รู้ว่ามาจากตัวไหนนะครับงั้นผมเปลี่ยนใหม่นะเลยลองมา ตัวนี้วัด เบต้า นะครับมันจะวัดได้ระยะใกล้แล้วต้องเข้าด้านหน้าด้วย ด้านหลังเข้าเบต้าติดใช่ไหม ด้านหลังมันหนาเข้าเฉพาะด้านนี้ด้านเดียวแล้วมันยังเงียบเงียบลงไป รู้ตรงนี้เลยนะไอ้ที่ใช่ นะครับกระเบื้อง มาเข้าเรื่องรังสีไอ้ที่ผมเอามาอะไรบ้าง <laughs> ผมมีเกลือ นะเกลือที่เรารับประทานได้โพแทสเซียมคลอไรด์ นะครับ เกลือเนี่ยเขาให้คนไข้นะฮะที่เป็นโรคความดันทานนะฮะเพราะโซเดียมคลอไรด์เนี่ยโซเดียมมันทำให้ความดันสูง นะครับก็เนี่ยทานได้ เอ่อ ชิมได้นะใครอยากชิม เพราะนั่นเห็นไหมขวดที่เป็นเขียนไว้ตรงนั้นเขียนอะไรนั่นแหละครับเป็นที่เขาขายซื้อตามร้านขายยาได้นะครับ โพแทสเซียมมีรังสีตามธรรมชาติอย่างที่บอกว่ามีในกล้ามเนื้อเราโพแทสเซียมนะครับ กระเบื้องปูพื้น ที่บ้านอะไรเงี้ยนะฮะ บางส่วน เครื่องอุปโภคบริโภคเขาใส่ สารรังสีเข้าไปเพื่อให้มันมีคุณสมบัติหรือมี ฟังก์ชันตามที่เราต้องการนะครับ นะครับงั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับไปตรงนู้นนะฮะมาดูก่อนว่า ในรายละเอียดที่ผมให้เนี่ย <coughs> มันเป็นคำแนะนำนะครับว่ารังสีมาจากไหนนะครับ แล้วก็มี สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ รังสีคอสมิก นะฮะเป็นอนุภาคพลังสูงจากอวกาศ นะครับ แล้วก็เป็นไอโซโทปรังสีที่เกิดจาก รังสีคอสมิกคือรังสีคอสมิกคือโดยโดยตรงใช่ไหมมันจะไม่ใช่โดยตรงทำปฏิกิริยากับบรรยากาศของโลกซึ่งมีก๊าซไนโตรเจนเยอะใช่ไหมฮะไนโตรเจนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเกิดเป็นตัวอื่นขึ้นมา ก็ได้นะครับแล้วก็ตกลงมาสู่พื้นโลกนะครับ ในตัวเราเอง นะครับบนพื้นโลกเยอะแยะเลยครับโพแทสเซียมยูเรเนียมแล้วก็ทอเรียมแล้วก็